สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิป reel บน IG กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะฮะเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ กลายเป็นเพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับ หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นคำสั่งต่างๆนะครับก็จะเป็นการกดออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอ refund นะครับหรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนค่าเงินแล้วก็ตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องเขียวๆนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันก็จะยังไม่มีกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับโดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับผมในการเลือกเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะฮะ ช่องทางแรกก็จะเป็นสแกน QR Code สำหรับทุกธนาคารเลยนะครับต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลิปนะครับ Shiplay อังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกันได้นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับอยู่ทางด้านนี้เลยนะฮะ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับก็เป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะฮะ แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ Instagram ด้านบนนะครับมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมแล้วก็เลื่อนหาคำว่าเพิ่มยอดวิว reel นะครับผม มาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไป เพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของ Post Reel นะครับบน IG ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลย ส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่100นะครับสูงสุดอยู่ที่100 ล้านเลยนะครับผมก็ให้เราเข้ามาที่หน้า IG นะครับผมโดยโพสต์ที่เราจะเพิ่มยอดวิวกันตอนนี้มี อยู่29วิวนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เราเข้ามาที่หน้าโพสต์ reel นะครับผม มา copy link post นะครับแล้วนำมาวางที่ช่องลิงก์นะฮะใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่500แล้วกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ500วิวเนี่ย ครึ่งบาทเองนะครับเพื่อนๆ0.6 บาทนะครับผมถูกมากๆเลยนะฮะแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ แล้วเมื่อเรากดส่งสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ หากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะครับผมออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราได้กรอกกันไป หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะฮะ ในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับ จะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับกดเข้ามาเพื่อนๆจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับถ้าหากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆชอบใจนะครับบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMM-TH นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับมา copy ลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ 5% นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ แล้วเมื่อเรากดออเดอร์เสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับในตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดวิวอยู่ที่ 29 วิวนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆจาก 29 วิวนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 980 วิวเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ขึ้นมาไวมากๆเลยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับแถมขึ้นมาเกินมากๆเลยนะครับเรากดกันไปแค่ 500 วิวเองนะครับเพื่อนๆนี่เกินขึ้นมาโอ้เยอะเลยนะฮะ400 กว่าวิวเลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็ชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะครับเว็บไซต์ดีๆราคาก็ถูกนะครับผม และในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไว้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆหาไม่เจอก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ